<coughs> มาครับมา กดไลค์กดติดตามกด subscribe กดปักหมุดให้หน่อยนะครับ ก็ซื้อลิงหาเซิร์ฟเล่นยากชิบหายแล้ว
ซีเลงไอ้สัตว์อย่าซีเลงได้ข่าวมึงซีเลงเดี๋ยวมึงได้สู้เลงเย็ดแม่ซีเลงไอ้สัตว์อย่าซีเลงนะเลือดนักเลงกูไม่เคยได้ทิ้ง
โอ้ยเดี๋ยวตัดไปตอนที่อยู่ในเกมดีกว่าวะ มาครับเราอยู่ในเกมนะ
เย็ดแม่ซีเลงไอ้สัตว์อย่าซีเลงทำมึงทำเดี๋ยวไปกระเทิบเย็ดแม่ซีเลงไอ้สัตว์อย่าซีเลงมึงอย่ามาซีเลงเดี๋ยวมึงได้สู้เลงเย็ดแม่รุ่นเล็กแล้วกูไม่สนถ้ารุ่นใหญ่
เราไม่พูดมากนะเราเล่นเลยนะ เรายิง ไม่เปิดนะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
กูมากับหัวเรือเย็ดแม่ให้มึงอ่ะพูดใหม่อยากได้ลูกเก่าในเป๋ามีลูกปืนมึงอยู่ในกำมือไม่ต่างจากลูกไก่แล้วเพื่อนมึงไป อ่ะไปไหนลาวโยเหมือนมาหาทางเหมือนกันนำไฟไล่ลากอ้าวไป อ่ะไหลยาวอยากได้มึงก็สะกิดมันไหลเลยสินไหนสาวลองฟังไม่ถึงมึงอย่าทะลึ่งตึงตังในระวังจะเดินคือทำมึงยังดื้อดึงดันในยันนั้นมันเป็นใครทำไมถึงฟังทำมึงอยากจะอยู่กับกูอย่าไปพูดชื่อถึงมันนะมึงจะถือจะไปกระเทิบ
โอ้ผมว่าเท่านี้ครับ เย้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
จะตายแล้วอีกนิดเดียวไอ้เหี้ย
โป้ไม่มีเส้น เกียนเล่นโหลดกันเยอะ เว็บแจกก็มีบ้านเบอร์ ทำไมเกียนใช้โป้กันเยอะจัง
เฮ้ยทำไมกูยิงไม่
บักยังไม่ทัน
ทีมของคุณ
ตายไป
หมด
พ่ายแพ้
โปรโดดเพิ่งโดนกวาดล้าง ถ้าหากจะให้ล้างโป ล้างให้มันหมดไปไม่มีทางเฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่โปมอง
เฮ้ย แค่นี้กูก็ยิงไม่โดนเลยเยอะ
GM แกจนใช้ไม่ได้
มา ไอ้เหี้ยนี่
คนทำโปรู้ไม่เป็นไรกูออกมาใหม่ คนสร้างโปความคิดช่างจังไร SF ชิบหายเพราะพวกมัน GM แก้ใหม่ก็เจอเด่นคนแก้ไขยังไงมันทำให้ใช้ได้เหมือนเดิม โห สันดานเกียนไม่เปลี่ยนแปลง
เอ้ยทำไมวันนี้กูเล่นไม่ออกวะ เว้ย
โห
อายเขานะเนี่ยเอาคลิปลงเนี่ย เดี๋ยวเลียวนะไม่ตัดต่อด้วย
เกลียนเข้ามาโหลด ทำสกอร์อย่างโหด
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แม่งไอ้เหี้ย
ทำไมกันโคตรโคตร
เมาเบียร์ด้วย
ทำไมโหดจัง
มาดิมาดิ
ไอเด็กเกลียน
ใหม่ดิใหม่ดิ
มันมีมองกำแพง มันหาว่าฟังเสียง กูนี่อุตส่าห์ย่องมา โทไอสัตว์ชาติมาฟังได้ไง เฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่โปมอง GM แกแล้วใช้ไม่ได้ คนทำโปรู้ไม่เป็นไรกูออกมาใหม่
เหล่าแม่งเลย เหี้ย
คนสร้างโปความคิด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ช่างจังไร
ไงเจอกูไอ้เหี้ย
SF ชิบหายพบพวกมัน GM แก้ใหม่
แล้วมึงอย่าเปรี้ยวไอ้เหี้ย
ก็เจอเด่นคนแก้ไขยังไงมันทำให้ใช้ได้เหมือนเดิม
มา
โอ
ไงเจอกูอ่ะบอกเลย
้ สันดานเกียนใหม่เปลี่ยนแปลง โอ้ แต่โปมองอยู่แบบนี้คงชิบหาย
โอ้ไอ้เหี้ยนี่โปไอ้เหี้ย
ได้ยินไหม
ทีมของคุณ
คุย
ถ้า GM
พ่ายแพ้
ว่าแม่งโปไอ้เหี้ย
ไม่แก้ไข คงวอดวายเข้าใจไหม
เอ็ดแม่
สันดานเกียนใหม่เปลี่ยนแปล
โปร้อยอ่ะ
ง ถุยสัตว์ แม่งใช้โป้หายเหี้ยเลยวะ
ตายไหนวะ
เย็ดแม่ง
อะไร
เทพโคตรโคตรค่า25ตาย2อย่างนี้ ค่า30ตาย2อย่างนี้
มันรู้ได้ไงอ่ะมันรู้ได้ไงไอ้เหี้ย
เว้ยเหอะเจริญ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
คุยเอ้ย
เด็บจึงเจริญสัตว์
แพ้ไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ย
อย่าใช้โปรเลยครับ
เอาก็
ขอร้องอ่ะ
แค่นี้แหละ
ขอบคุณครับ
มีอะไรลงอ่ะ บ๊ายบาย